พอดแคสต์เพื่อการพัฒนาความคิด พัฒนาตนเอง พิชิตเป้าหมายที่คุณต้องการ มนุษย์ introvert ทั้งหลายที่มีความกังวลในการสร้างคอนเน็กชัน ปัญหาเหล่านี้จะหมดไปด้วยการใช้จุดแข็งของ introvert ในการสร้างซุปเปอร์คอนเน็กชัน จากหนังสือสร้างคอนเน็กชันแกร่งด้วยจุดแข็งของมนุษย์ introvert คุณไม่ต้องกลัวว่าคนเก็บตัวจะสร้างความสัมพันธ์กับคนอื่นไม่ได้ คนที่พูดคุยไม่เก่งและขี้อาย หรือต่อให้มีมนุษยสัมพันธ์น้อยขนาดไหน ก็พัฒนาเป็นคนที่ใครๆก็อยากคบหาได้ง่ายๆ ใช้นิสัยแบบของคุณเองนี่แหละ สร้างคอนเน็กชันอันสุดยอด ผู้เขียนหนังสือคือคุณไดโกะ เป็นคนที่เก็บตัว แต่การอยู่คนเดียวมันก็ไม่ได้ตอบโจทย์ความสุขและความสำเร็จให้กับชีวิตของเขา เขาก็เลยหาทางและเทคนิคต่างๆ ว่าคนที่เก็บตัวจะสร้างคอนเน็กชันได้อย่างไร และนี่ก็คือคำแนะนำของเขาค่ะ 4 เทคนิคสร้างซุปเปอร์คอนเน็กชันของ introvert ข้อที่ 1 ตามหาด้วยการใช้แผนผังสายสัมพันธ์ ก็คือให้เรามองหาคนที่รู้จักคนเยอะ คนที่มีเพื่อนฝูงเยอะ ก็ให้เราเป็นเพื่อนกับคนคนนั้น เพื่อเป็นการย่นระยะในการสร้างความสัมพันธ์กับผู้คน เพราะคนที่มีเพื่อนเยอะ ก็เท่ากับว่าเขาคนนั้นมีคอนเน็กชันเยอะนั่นเอง เพื่อประหยัดเวลาของคน introvert ได้อย่างมาก ข้อที่ 2 ติดต่อกันอีกครั้ง ทดลองติดต่อบุคคลที่เป็นคอนเน็กชันที่ดีที่ไม่ได้ติดต่อกันมานาน ทักทายไปหาเขาบ้าง เพื่อเป็นการปลุกสายสัมพันธ์ การมีคอนเน็กชันที่ดี ถือได้ว่าเป็นเครื่องมือช่วยเหลือซึ่งกันและกันในโปรเจกต์เรื่องงานที่สำคัญต่อกัน การติดต่อกับคนที่เคยรู้จักมาแล้วในอดีต ส่งผลดีกว่าการที่พยายามหาเพื่อนใหม่สำหรับคน introvert คนเราไม่ได้แค่ช่วยคนที่เราชอบ แต่จะชอบคนที่เราช่วยเช่นกัน คุณไดโกะยังแนะนำอีกว่าการที่เราติดต่อไปหาใคร เพื่อขอคำแนะนำเพื่อขอความช่วยเหลือ ส่วนมากเทคนิคนี้จะได้ผลลัพธ์ที่ดีอย่างมาก ข้อที่ 3 ย่นระยะห่างด้วยการมีปฏิสัมพันธ์ด้วยจำนวนครั้งที่เหมาะสม มีปฏิสัมพันธ์กี่ครั้งอีกฝ่ายถึงจะรู้สึกดี จำนวนครั้งที่ได้รับการยืนยันเชิงวิทยาศาสตร์ เมื่อเจอคนเดิมหลายครั้ง เราจะรู้สึกดีกับเขา มนุษย์เรามีสัญชาตญาณแบบนั้น แล้วควรมีปฏิสัมพันธ์กี่ครั้งถึงจะเหมาะสม ปัญหาเหล่านี้ได้รับการตรวจสอบโดยงานวิจัยในปี 2008 ของมหาวิทยาลัยโนเตอร์ดาม สหรัฐอเมริกา ผลลัพธ์บ่งชี้ว่า ถ้าไม่ติดต่อหาอีกฝ่ายอย่างน้อย 1 ครั้งภายใน 15 วัน ความรู้สึกดีจะจืดจางลง การติดต่อ 1 ครั้งต่อ 15 วันกลายเป็นเส้นแบ่ง ถ้าติดต่อถี่กว่านั้น ความรู้สึกดียิ่งเพิ่มมากขึ้น ถ้าต่ำกว่านั้น ความรู้สึกดีก็จะลดลง ถ้าอยากสนิทสนมกับอีกฝ่ายให้มากขึ้น ใน 10 วัน ควรทำให้เขานึกถึงเราสักหนึ่งครั้ง เมื่อเรารักษาความสัมพันธ์กับคนที่คิดว่าสำคัญได้ คุณจะรู้สึกมั่นใจและจิตใจแข็งแกร่งขึ้น เวลาจะลงมือทำอะไรใหม่ๆ แค่ตระหนักได้ว่าฉันมีเพื่อนให้พึ่งพา หรือฉันมีคนคอยให้กำลังใจ คนเราก็ลงมือทำได้อย่างด้วยความมั่นใจ ข้อที่ 4 เพิ่มความสนิทสนมด้วยการซุบซิบเชิงบวก แล้วเวลาเจอกันต้องคำนึงถึงเรื่องอะไรจึงจะคุ้นเคยได้เร็ว เป็นไปด้วยดี และเพิ่มระดับความสนิทสนมกันได้ เทคนิคสนทนาอ้างอิงกับความรู้ทางจิตวิทยา มนุษย์เป็นสัตว์สังคม มนุษย์คบหาผู้คนรอบตัวเพื่อปกป้องตัวเองจากการคุกคามในสังคมและความเครียด รากฐานของสายใยคือความรู้สึกว่าคนคนนี้เชื่อถือได้ เรื่องซุบซิบทั้งหลายมักเป็นประเด็นแง่ลบ แต่การซุบซิบก็สามารถทำให้เป็นเชิงบวกได้ เพราะจะทำให้คนรอบข้างรู้สึกดีกับเรามากขึ้น เช่นการพูดถึงคนอื่นในแง่ดี ชื่นชมเรื่องดีๆที่คนคนนั้นทำ เอ่ยปากชมคนคนนั้นที่ไม่ได้อยู่ด้วยในเหตุการณ์ แล้วคุณจะมีภาพจำในแง่บวกกับผู้อื่น แม้ว่าคุณจะมีบุคลิกเก็บตัวหรือพูดไม่เก่งแค่ไหน ถ้าใช้เทคนิค 4 ข้อนี้ คุณก็สามารถสร้างซุปเปอร์คอนเน็กชันได้อย่างแน่นอน สำหรับเพื่อนๆท่านใดนะคะ ที่ฟังแล้วรู้สึกชอบ หรือคิดว่ามีประโยชน์ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้ไอเดียด้วยนะคะ ขอขอบคุณที่รับฟังและติดตามช่องขายไอเดียพอดแคสต์ค่ะ แล้วพบกันใหม่ EP หน้านะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ